สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมบางคนดูมีความสุขกับงานของเขาจังเลยนะ ในขณะที่หลาย ๆ คนเนี่ย โอ้โห นับวันรอเลย เมื่อไหร่จะวันศุกร์สักที หรือเมื่อไหร่จะถึงวันหยุดยาว วันนี้เลยครับ เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยว่า เราจะหางานที่มันใช่สำหรับเราจริง ๆ ได้ยังไง งานที่มันเติมเต็มชีวิตเราได้ ไม่ใช่แค่ทำงานเพื่อรับเงินเดือนไปวันๆ และนี่คือคำถามสำคัญเลยครับ เคยสังเกตกันไหมว่าทำไมคนที่สุดยอดมากๆ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ย คือเขามีเงินชนิดที่ว่าใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดแล้วนะ แต่ทำไมเขาไม่หยุดทำงานล่ะ ทำไมยังคงทุ่มเททำในสิ่งที่รักต่อไปอย่างมีความสุข มันน่าคิดนะครับว่าบางทีเป้าหมายสูงสุดของการทำงานอาจจะไม่ใช่การเกษียณหรือการหยุดทำงานก็ได้ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย ซึ่งเป็นกับดักที่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ หรืออาจจะกำลังติดอยู่ด้วยซ้ำนั่นก็คือไอ้เจ้าเส้นชัยทางการเงินเนี่ยแหละครับ ความเชื่อที่ว่าถ้าเรามีเงินถึงจุดหนึ่งแล้ว เราจะมีความสุข แต่คำถามคือมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ นี่เลยครับตัวเลขกลมๆสวยๆแบบนี้หมื่นล้าน ใครๆก็อาจจะเคยตั้งเป้าหมายอะไรแบบนี้ไว้ในใจใช่ไหมครับ ว่าแบบเฮ้ยถ้าฉันมีเงินเท่านี้เมื่อไหร่นะชีวิตจะ perfect เลย แต่ลองคิดดูดีๆนะครับว่าไอ้การเดินทางเพื่อไปให้ถึงตัวเลขพวกนั้นน่ะระหว่างทางมันมีความสุขจริงหรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วมันเป็นแค่การวิ่งไล่ตามอะไรที่มันว่างเปล่า มันมีคำเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับ มันเหมือนความแตกต่างระหว่างคำว่าบ้านกับคำว่าที่พักพิงอะครับ การไล่ตามเงินอย่างเดียว มันก็เหมือนเราสร้างบ้านหลังใหญ่โตมโหฬารเลยนะ แต่ข้างในมันกลวงโบไม่มีชีวิตชีวา แต่สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ โหยหาจริงๆอ่ะคือความรู้สึกของการมีที่พักพิงทางใจ ที่มันสร้างขึ้นมาจากความสัมพันธ์ ความผูกพัน ความหมาย ไม่ใช่แค่ปูนกับอิฐ แล้วรู้ไหมครับว่าลึกๆแล้วเนี่ยไอการไล่ตามตัวเลขเยอะๆแบบนั้นน่ะ มันขับเคลื่อนด้วยอะไรคำตอบคือความกลัวครับ ใช่เลย มันคือความกลัว 1 คือกลัวว่าอนาคตจะลำบากจะไม่มีเงินใช้ และ 2 คือความอยากที่จะหนีให้พ้นจากงานที่เกลียดแสนเกลียดไอ้เจ้าสองความรู้สึกนี้แหละครับที่มันผลักให้เราต้องทนทนทำงานในที่ที่ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเลย มาถึงตรงนี้มันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยนะครับ อยากให้ลองหยุดคิดตามกันสักนิดว่าจะเป็นยังไงถ้าทั้งหมดที่ผ่านมา นิยามของคำว่าความสำเร็จที่เรายึดถือกันมาตลอด มันอาจจะผิด เพราะความสำเร็จที่แท้จริงมันคือแบบนี้ครับ มันคือความแตกต่างแบบคนละขั้วเลย ระหว่างคนที่แบบนั่งมองปฏิทินเมื่อไหร่จะเกษียณสักทีนะ กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เจอสิ่งที่รักจริง ๆ แล้ว และมีความสุขกับมันมากๆซะจนไม่อยากจะหยุดทำเลยแม้แต่วันเดียว เนี่ยแหละครับ ความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หัวใจของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ว่าจริง ๆ แล้วความมั่งคั่งและความสำเร็จเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้ครับ มันคือสิ่งที่ตามมาเอง เมื่อเราได้ทำในสิ่งที่เรารักจริง ๆทำมันอย่างเต็มที่และทำให้ดีที่สุด เงินมันจะตามมาเองครับ ไม่ใช่เป้าหมายแรกที่เราต้องวิ่งไล่ตาม โอเค ฟังดูดีเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะหางานที่ว่านั่นเจอยังไงล่ะ งานที่มันเติมเต็มชีวิตเราได้จริง ๆ ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้มีเครื่องมือง่าย ๆ แต่ผมบอกเลยว่าส่งพลังมากๆ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นแบบสุดๆ มาฝากกัน เครื่องมือที่ว่านี้ก็คือแนวคิดเรื่องสีสันของงานครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนเป็นแผนที่ส่วนตัว แผนที่ที่จะช่วยให้เราค้นพบตัวเอง ช่วยให้เรารู้ว่าลึกๆแล้วเนี่ยอะไรคือสิ่งที่จุดประกายให้เรามีพลังในการทำงาน และสไตล์การทำงานที่เป็นธรรมชาติของเราจริง ๆ มันเป็นแบบไหนกันแน่ และจากแนวคิดนี้เราสามารถแบ่งบุคลิกภาพหลักๆ ของคนทำงานออกได้เป็น 4 แบบครับ ซึ่งแทนด้วย 4 สีก็คือ แดง เขียว เหลือง และน้ำเงินนี่แหละครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันไปทีละสีเลยดีกว่า ว่าแต่ละสีเนี่ยมันหมายถึงอะไร มีลักษณะยังไง แล้วระหว่างที่ฟังเนี่ยลองถามใจตัวเองดูนะครับว่ามีสีไหนที่ฟังแล้วมันคลิก รู้สึกว่าเฮ้ย นี่มันเราชัดๆเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองดูตารางนี้ครับ เรามี 4 ประเภทหลักๆ สีแดงนี่คือนักลงมือทำนึกถึงสตีฟ จ็อบส์เลย สีเขียวคือสายสร้างแรงบันดาลใจ ตัวแม่เลยก็คือโอปราห์วินฟรี สีเหลืองนี่มาสายจัดการ เป็นนักวางระบบอย่างแจ็คหม่า และสุดท้าย สีน้ำเงินคือนักคิด นักวางกลยุทธ์ คนนี้เลยครับอีลอน มัสก์ เรามาเริ่มกันที่สีแรก สีแดง หรือ the doer นักลงมือทำ คนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะถูกขับเคลื่อนด้วยการกระทำครับ ชอบลงมือทำจริง ลุยจริง เจ็บจริง แล้วจะรู้สึกฟินสุดๆ ก็ตอนที่เห็นผลลัพธ์ของงานออกมาแบบทันทีทันใด นี่แหละพลังของชาวสีแดง ต่อกันที่สีเขียวครับ The Influencer หรือผู้สร้างแรงบันดาลใจ คนกลุ่มนี้ชาร์จพลังจากการได้เจอผู้คน ได้พูดคุยได้สื่อสาร เขาจะมีพรสวรรค์ติดตัวมาเลยในเรื่องการโน้มน้าวใจคน การขายไอเดีย แล้วก็การจุดประกายให้คนอื่นมีไฟขึ้นมาได้ นี่แหละครับ ชาวสีเขียว มาที่สีเหลืองกันบ้าง The Organizer นักจัดการครับ ถ้าพูดถึงคนกลุ่มนี้ให้นึกถึงความเป็นระเบียบ การวางแผนแบบเป็นสเต็ป1 2 3 4 เขาจะมีความสุขมากกับการจัดระบบให้มันเข้าที่เข้าทาง สร้าง process ที่ทำให้ทุกอย่างมันเป๊ะ แล้วก็เดินไปได้อย่างราบรื่น นี่คือความสุขของชาวสีเหลืองเลยครับ และสุดท้ายสีน้ำเงินครับ The Thinker หรือนักคิดนั่นเอง จุดแข็งของคนสีนี้คือการมองภาพใหญ่ เขาจะไม่มองแค่วันนี้พรุ่งนี้ แต่มองไปไกลถึงอนาคต คิดเรื่องกลยุทธ์ แล้วก็มักจะมีไอเดียใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ที่คนอื่นคาดไม่ถึง เป็นพวกนักนวัตกรรมโดยธรรมชาตินั่นเองครับ เอาล่ะ พอจะเห็นภาพรวมของทั้ง 4 สีกันแล้วใช่ไหมครับ บางคนอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะ ฉันน่าจะสีนี้นะ ทีนี้คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะเอาความรู้นี้ไปใช้จริง ๆ ได้ยังไง จะเริ่มต้นค้นหาสีของตัวเอง และปรับเปลี่ยนเส้นทางอาชีพยังไงดี ง่ายๆเลยครับ มี 4 step ที่จะช่วยนำทาง 1 คือ ลองครับ ลองทำมันเยอะๆ อย่าเอาแต่อ่านหรือคิดต้องลงมือทำจริงถึงจะรู้ 2. เมื่อลองแล้วก็ต้องทำความเข้าใจครับ สังเกตตัวเองว่าสีไหน วิธีการทำงานแบบไหนที่เรารู้สึกเป็นธรรมชาติที่สุด 3. พอรู้สีของตัวเองแล้วก็พัฒนาเลยครับ โฟกัสไปที่การขัดเกลาทักษะที่มันสอดคล้องกับสีของเราให้มันแหลมคมขึ้นไปอีก และสีสุดท้ายครับ เมื่อเจอทางแล้วก็ลุยเลย เดินหน้าไปให้สุดด้วยความมั่นใจครับ และนี่คือ keyword ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ กุญแจสู่ความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่การไปนั่งอุดรูรั่ว หรือไปแก้ไขจุดอ่อนของเรานะครับ แต่มันคือการขยายจุดแข็งที่เรามีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ เอาพลังงานทั้งหมดไปทุ่มกับมันทำให้จุดแข็งของเรามันแข็งแกร่งจนไม่มีใครตามทัน นี่แหละครับ คือหัวใจ สุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อคิดที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆไว้นะครับ ลองคิดดูว่างานที่เราทำในทุกๆวันเนี่ย มันก็คือวิธีที่เรากำลังเล่าเรื่องของตัวเองให้โลกฟัง คำถามก็คือ เรื่องราวที่งานของเรากำลังเล่าอยู่นั้น มันเป็นเรื่องที่ใช่ เป็นเรื่องที่เราภูมิใจ และเป็นเรื่องที่เราอยากให้โลกใบนี้จดจำเราในแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่าครับ